สวัสดีคุณครูปลายทางนักเรียนปลายทางที่น่ารักทุกๆคนทุกๆโรงเรียนนะคะสำหรับวันนี้ในรายวิชาการงานอาชีพในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งพบกับคุณครูอรอนงค์สุดสาครหรือว่าครูแอร์นั่นเองค่ะ และ
และคุณครูศิริมาเนตรสุวรรณนะคะ หรือครูตานั่นเองค่ะ ครูแอร์คะวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องอะไรคะ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะเรียนรู้ในเรื่องของเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนั่นเองค่ะครูตาก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกันนั้นค่ะครูตาเรามาแจ้งจุดประสงค์การเรียนรู้ให้กับนักเรียนปลายทางของเราได้รับทราบกันก่อนดีไหมคะ
ดีค่ะครูแอร์ค่ะ
ค่ะข้อหนึ่งว่ายังไงคะครูตา
จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะในชั่วโมงนี้ในข้อที่หนึ่งนะคะ นักเรียนสามารถอธิบายความหมายนะคะ และประโยชน์ของเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายได้ค่ะครูแอร์
ค่ะในส่วนของข้อที่สองนะคะสามารถแยกแยะเสื้อผ้านะคะแล้วก็เครื่องแต่งกายได้นั่นเองค่ะแล้วข้อที่สาม
และข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามของเราก็คือเห็นประโยชน์ของเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายค่ะ
ค่ะแสดงว่าในหนึ่งชั่วโมงนี้นะคะนักเรียนเรียนจบไปแล้วจะต้องได้ทั้งหมดสามข้อนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก่อนอื่นนะคะนักเรียนปลายทางคะให้นักเรียนปลายทางนะคะลองสังเกตสิ่งของสองกลุ่มนี้นะคะที่ครูแอร์นำมาแสดงนะคะนักเรียนปลายทางพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะเราไปดูกันเลยว่าสิ่งของสองสิ่งที่ครูแอร์นำมานั้นมีอะไรบ้างนะคะเรามาดูกลุ่มที่หนึ่งกันก่อนค่ะ อันนี้คือรูปภาพกลุ่มที่หนึ่งนะคะครูตาคะครูตาสังเกตเห็นอะไรบ้างคะ
ค่ะจากภาพที่ครูตาเห็นนะคะ ก็จะเป็นเสื้อนะคะ เสื้อนี้ ที่เป็นเสื้อยืดนะคะแล้วก็กางเกงที่เป็นกางเกงขาสั้นค่ะครูแอร์คะ
ใช่ค่ะ ค่ะนักเรียนปลายทางเห็นเช่นเดียวกันกับครูตาไหมคะเดี๋ยวครูแอร์ลองเฉลยนะคะ สิ่งของกลุ่มที่หนึ่งเลยนะคะก็คือเสื้อแขนสั้นนะคะกับกางเกงนั่นเองนะคะนักเรียนจำสิ่งของกลุ่มที่หนึ่งให้ดีนะคะต่อไปเรามาดูกลุ่มที่สองค่ะ ว้าว กลุ่มที่สองคืออะไรคะ
ว้าว
เด็กๆปลายทางตอบดังๆเลยค่ะว่าคืออะไรคะ ก็คือรองเท้ากับเข็มขัดนั่นเองนะคะ กลุ่มที่หนึ่งคืออะไรนะคะ เด็กๆปลายทางคะ ก็คือเสื้อแขนสั้นกับ
กางเกงค่ะ
กางเกงนั่นเองนะคะ ส่วนกลุ่มที่สองนะคะก็คือ
รองเท้า
รองเท้าและเข็มขัดนั่นเองนะคะ
เข็มขัดค่ะ
ครูแอร์ถามว่า สิ่งของทั้งสองสิ่งนี้เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนั่นเองค่ะ ครูแอร์ทวนคำถามอีกรอบนะคะ สิ่งของสองสิ่งนี้เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรค่ะ นักเรียนปลายทางนะคะ คิดคำตอบเมื่อคิดคำตอบได้แล้วนะคะ ก็สามารถตอบคำถามกับคุณครูที่อยู่ปลายทางได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองฟังคำตอบครูตากันนะคะว่าสิ่งของสองกลุ่มนี้นะคะ แตกต่างกันอย่างไรนะคะ สำหรับครูตาคิดว่ายังไงคะ
ค่ะ ถ้าสำหรับครูตานะคะ สิ่งของทั้งสองกลุ่มนี้ กลุ่มแรกนะคะ ที่ครูตาเห็นก็คือเสื้อและกางเกงนะคะ ส่วนกลุ่มที่สองที่ครูตาเห็นก็จะเป็นรองเท้าและเข็มขัดนะคะ ถ้าในความเหมือนกันก็คือว่าสิ่งของทั้งสองกลุ่มนี้เราใช้สวมใส่นะคะ แต่สวมใส่นั้นจะไม่เหมือนกันนะคะ ขึ้นอยู่กับประโยชน์ อย่างกลุ่มที่หนึ่งนะคะ ก็คือเสื้อกับกางเกงจะเป็นประเภทของเสื้อผ้า เพราะเราใช้สวมใส่ร่างกายของเราค่ะครูแอร์
ใช่ค่ะ ใช้เพื่อปกปิดร่างกายของเรานั่นเองค่ะ
ค่ะเพื่อปกปิดร่างกายของเรานั่นเอง ส่วนกลุ่มที่สองก็คือรองเท้ากับเข็มขัดนะคะ
เข็มขัด
เข็มขัดนี้ก็คือครูตาจะเอาไว้ใส่เพื่อกันกางเกงหลุดค่ะครูแอร์
ค่ะ
เอออันนี้เราจะเรียกว่าเป็นอะไรคะครูแอร์คะ
เรียกว่าเครื่องแต่งกายนั่นเองค่ะครูตา
อ๋อแสดงว่าไม่เหมือนกัน ต่างกันตรงที่ความหมายของเสื้อผ้าแล้วก็ความหมายของคำว่า
ค่ะ เสื้อผ้า เครื่องแต่งกาย
เครื่องแต่งกายนั่นเองค่ะ เข้าใจแล้วค่ะครูแอร์
ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาขยายความนิดนึงนะคะ จากที่ครูตาอธิบายไปเมื่อกี้นะคะ เสื้อผ้านั้นหมายถึงอะไรนะคะ
ค่ะ
เสื้อผ้าก็คือสิ่งที่เราใช้สวมใส่นั่นเองนะคะ เพื่อปกปิดร่างกายของเรานั่นเองนะคะ แต่ถ้าหากว่านักเรียนปลายทางไม่ใส่เสื้อผ้าได้ไหมคะ คุณครูตาไม่ใส่เสื้อผ้าได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะครูตาอายเขาแย่เลยถ้า
ทำไมถึงไม่ได้ล่ะคะครูตาคะ
ถ้าไม่ใส่ก็โป๊ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าไม่ใส่ปุ๊บนะคะครูแอร์เราก็จะไม่สบายค่ะ เพราะว่าเสื้อผ้านั้นเป็นสิ่งที่สวมใส่แล้วร่างกายของเรานั้นอบอุ่นค่ะ
ค่ะ
นอกจากอบอุ่นแล้ว เวลาที่เราออกแดด เราก็จะไม่ร้อนผิวหนังด้วยค่ะครูแอร์
ใช่แล้วค่ะ สวมใส่เสื้อผ้าไม่พอนะคะ เราจะต้องสวมใส่เครื่องแต่งกายด้วยนั่นเองนะคะ เครื่องแต่งกายนั้นก็คือสิ่งที่เราใช้สวมใส่เพื่อ ให้เกิดความสวยงามนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เอ๊ะ แต่ครูแอร์ยังไม่บอกดีกว่าค่ะ เดี๋ยวให้นักเรียนปลายทางนะคะ คิดกันก่อนนะคะว่า เครื่องแต่งกายนั้นมีอะไรบ้างนะคะ ครูแอร์ให้เวลาคิดค่ะ ติ๊กตอก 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 มีอะไรบ้างคะ หมดเวลาค่ะ แล้วครูตาล่ะคะ คิดว่าเครื่องแต่งกายนั้นมีอะไรบ้าง
เครื่องแต่งกายนะคะก็ได้แก่นาฬิกาค่ะครูแอร์
ค่ะ มีอะไรอีกคะ
แล้วก็ รองเท้า
รองเท้าค่ะ มีอีกไหมคะครูตา
มีอีกค่ะ แล้วก็เข็มขัด นะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นโบติดผมค่ะครูแอร์
ค่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะ ที่ครูตาได้พูดมานะคะ ล้วนแต่เป็นเครื่องแต่งกายทั้งสิ้นนะคะ ต่อไปนะคะ เมื่อเรารู้จักเสื้อผ้าแล้วเครื่องแต่งกายแล้ว
ค่ะ
เราต้องรู้จักอะไรอีกคะครูตา
ประโยชน์นะคะ ประโยชน์ของเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายค่ะ
เรามาดูประโยชน์ข้อที่หนึ่งกันก่อนเลยนะคะ อย่างแรกเลยเมื่อเราใส่เสื้อผ้านะคะ อันดับแรกจะต้องช่วยปกปิดร่างกายของเรานั่นเองนะคะ สองเลยนะคะ ก็คือทำให้ร่างกายของเรานั้นอบอุ่นนะคะ เพราะว่าที่เมืองไทยของเรามีอากาศอะไรคะครูตาคะ มีฤดูอะไรเอ่ย
ร้อนค่ะมีฤดูหนาวด้วยนะคะ
ใช่ค่ะฉะนั้นเราจะต้องรู้จักเลือกใส่เสื้อผ้านะคะ เพื่อทำให้ร่างกายของเรานั้นอบอุ่นนั่นเองนะคะ
อบอุ่นค่ะ
และข้อที่สามนะคะ
ทำให้ผู้สวมใส่นั้นเกิดความมั่นใจในตนเองค่ะครูแอร์
ใช่แล้วค่ะครูตา ถ้าเราเลือกใส่เสื้อผ้าที่มีขนาดพอดีกับตัวของเรานะคะ เลือกสีนะคะ ที่เหมาะกับสีผิวของเรานะคะ เวลาเราใส่เสื้อผ้าเราก็จะเกิดความมั่นใจนั่นเองค่ะ
ค่ะ
และข้อที่สี่ค่ะ
ข้อที่สี่ก็คือช่วยเครื่องแต่งกายนั้นยังช่วยตกแต่งนะคะ ตกแต่งร่างกายของเราและเสื้อผ้าของเรานั้นให้เกิดความสวยงามค่ะครูแอร์
ค่ะ และข้อที่ห้านะคะ เป็นที่ชื่นชมของผู้ที่พบเห็นนะคะ เมื่อเราใส่เสื้อผ้าที่ดูดีนะคะ เลือกเครื่องแต่งกายที่เหมาะสมนะคะ เมื่อคนอื่นพบเห็นเรานะคะ เขาก็จะชื่นชมเรานั่นเองค่ะครูตาคะ
ชื่นชมเรานั่นเองค่ะ ใช่ค่ะ
ต่อไปค่ะ ก็จะมาถึงขั้นลงมือปฏิบัตินั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเรามาชี้แจงกิจกรรมนักเรียนกันก่อนดีไหมคะ
ดีค่ะ
ข้อที่หนึ่งว่ายังไงคะครูตา
ค่ะ ในข้อที่หนึ่งนะคะ กิจกรรมของเด็กๆนะคะ เด็กๆจะได้รับชมตัวอย่างเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายที่คุณครูนำมาแสดงให้เด็กๆได้ดูกันค่ะ
ค่ะ ในส่วนข้อที่สองนะคะ นักเรียนวาดภาพระบายสี เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนะคะ แล้วก็นำผลงานนั้นมาติดหน้าชั้นเรียนนั่นเองนะคะ
ค่ะ และข้อที่สามนะคะ เด็กๆจะได้ทำใบงานนะคะ ก็คือเป็นใบงานที่สองในเรื่องรู้จักเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายค่ะ
ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นคำชี้แจงบทบาทคุณครูที่อยู่ปลายทางนะคะ ครูให้นักเรียนวาดภาพระบายสีเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนะคะ แล้วก็นำผลงานนั้นมาติดหน้าชั้นเรียนนั่นเองค่ะ
และข้อที่สองนะคะ รบกวนคุณครูปลายทางนะคะ แจกใบงานให้กับนักเรียนนะคะ ซึ่งใบงานของเราก็คือรู้จักเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายพร้อมทั้งให้คำแนะนำกับเด็กๆนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ นักเรียนชมตัวอย่างเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนะคะ ที่คุณครูนำมาแสดงนะคะ นักเรียนปลายทางพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ
พร้อม
เราไปดูเสื้อผ้าที่ครูแอร์กับครูตาเตรียมมาให้นักเรียนดูกันเลยค่ะ แล้วนี่ก็คือเสื้อผ้าที่เรานำมาแสดงใช่ไหมคะครูตาคะ
ใช่ค่ะครูแอร์
เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะ ว่าเสื้อผ้าที่ครูแอร์นำมาให้นักเรียนได้ชมกันนั้นมีอะไรบ้างนะคะ เราจะมีทั้งเสื้อผ้าแล้วก็มีทั้ง
เครื่องแต่งกาย
เครื่องแต่งกายนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเสื้อผ้ากันก่อนค่ะ เราเริ่มตรงส่วนของครูตาเลยค่ะ มีอะไรบ้างคะฝั่งนู้น
แล้วก็มีกางเกงค่ะที่เป็นกางเกงขายาว
ครูตา ช่วยหยิบช่วยหยิบให้นักเรียนปลายทางได้ดูได้ไหมคะ
นะคะ อันนี้จะเป็นกางเกงที่เป็นกางเกงขายาวค่ะ นี่นะคะ เป็นกางเกงขายาวนะคะครูแอร์
อันนี้จะเป็นกางเกงขายาวนะคะ ซึ่งมีลักษณะยาวๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นกางเกงขาสั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ แต่ว่ากางเกงขาสั้นตัวนี้นะคะ เป็นกางเกงสำหรับว่ายน้ำของผู้ชายนั่นเองนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวครูแอร์กับครูตาเก็บก่อนนะคะ
แขวนให้เรียบร้อยค่ะครูแอร์
ค่ะ ในส่วนที่สองนะคะ อันนี้ก็เป็นกางเกงเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเป็นกางเกงอะไรคะเนี่ยครูตา
อันนี้จะเป็นกางเกงคล้ายๆกับกางเกงผ้าไทยนะคะ ที่เราจะใช้ในการไปวัดนะคะ หรือว่าเวลาที่เด็กๆมีกิจกรรมนะคะ ที่เกี่ยวกับงานไทยๆเหมือนจะเป็นเหมือนกางเกงที่เป็นจุงกระเบนนะคะ
ค่ะ ก็สามารถสวมใส่ได้เลยใช่ไหมคะ เพราะว่าตรงนี้
เป็นยางยืดค่ะได้ค่ะครูแอร์
สามารถยืดได้นะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้เรียกว่าเสื้อ แขนยาวนั่นเองค่ะ
แล้วก็มี
มีไว้ทำอะไรคะเนี่ยครูตา
อันนี้จะมีลักษณะที่หนานิดหนึ่งนะคะ หรือเราจะใช้ใส่ใช้ในฤดูหนาวนะคะ
หนาว
เป็นเสื้อกันหนาวนั่นเองค่ะครูแอร์
ค่ะ ต่อไปค่ะ นี่เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นเสื้อแขนยาวอีกเช่นกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะ เดี๋ยวให้นักเรียนปลายทางได้ดูดีกว่าค่ะ ว่าเสื้อแขนยาวที่ครูแอร์กับครูตาถือนี้เป็นของผู้หญิงหรือว่าผู้ชายค่ะ ให้เวลาคิดค่ะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก หมดเวลานะคะ เสื้อผ้าที่นักเรียนได้เห็นนี้เป็นเสื้อผ้าของผู้ชายนะคะ แต่ว่าตรงนี้มีอะไรคะครูตา
เราเรียกว่าหูกระต่ายค่ะ
ตรงนี้นะคะเราจะเรียกว่าหูกระต่ายนะคะ ซึ่งผู้ชายก็ใส่ได้ใช่ไหมคะเสื้อตัวนี้ค่อนข้างที่จะเป็นทางการนิดนึงนะคะอาจใส่ไปงานแต่งเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะครูแอร์คะแต่ที่เป็นหูกระต่ายอันนี้นะคะ ถ้าเป็นหูกระต่ายอันนี้เราจะไม่เรียกว่าเป็นเสื้อผ้าใช่ไหมคะครูแอร์คะ
ใช่ค่ะ
อ่าหูกระต่ายอันนี้จะใช้เป็นเกี่ยวในหมวดของ
เครื่องแต่งกายนั่นเองค่ะ
เครื่องแต่งกายนั่นเองค่ะซึ่งใช้คู่กันกับเสื้อตัวเมื่อสักครู่นี้นั่นเองค่ะครูแอร์
ค่ะ ต่อไปนะคะ เรารู้จักเสื้อแขนยาวไปแล้ว เราก็มารู้จักอะไรคะเนี่ย
อันนี้คือเสื้อแขนสั้นค่ะ
เสื้อแขนสั้นหรือว่าเสื้อโปโลนั่นเองนะคะสวมใส่เป็นเสื้อที่สวมใส่สบายนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ต่อไปค่ะครูตา นี่นะคะ อันนี้เป็นจะเป็นเสื้อแขนสั้นก็ไม่เชิงนะคะจะเป็นแขนยาวก็ไม่ใช่นะคะ
นะคะ
เสื้อตัวนี้จะก้ำกึ่งนะคะ ดูลักษณะเป็นรูปลายดอกนะคะ น่าจะใส่ไปที่ไหนได้คะแบบนี้
อันนี้จะใส่ไว้เข้าคู่กับเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะครูแอร์ขาที่คุณครูบอกว่าจะเป็นผ้าไทยๆนะคะเหมาะกับการที่เด็กๆจะนำไป
อ๋อ
ที่ไหนเอ่ย
ไปวัดนั่นเองค่ะ
ไปวัดนั่นเองค่ะครูแอร์
ยังไม่หมดค่ะครูตา เมื่อกี้เราเป็นกางเกงไปแล้ว เป็นเสื้อไปแล้ว ทีนี้นะคะเราก็จะเป็น
อุ้ยสวยจังเลยค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรคะเนี่ย
อันนี้จะเป็นชุดกระโปรงค่ะครูแอร์หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า
ชุดแสกนั่นเองนะคะ
ค่ะ
นี่ก็เหมาะสำหรับผู้หญิงนะคะ สามารถใส่ไปสถานที่ต่างๆได้เลย ไม่ว่าจะเป็นวัดนะคะไปเที่ยวห้างได้ไหมคะ
เราใส่ไปเที่ยวได้ได้ค่ะนะ
ครูแอร์นะคะ ยังมีอีกหลายชุดมากมายเลยให้นักเรียนได้ดูนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ค่อยได้สวมใส่อย่างเช่นชุดนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะนำถุงพลาสติกนะคะ มาคลุมไว้เพื่อป้องกันอะไรคะครูตา
ป้องกันฝุ่นค่ะไม่ให้เสื้อผ้าของเรานั้นนะชุดที่เราสวยๆนั้นนะคะมีฝุ่นมาเกาะติดนั่นเองค่ะครูแอร์
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้ เราแนะนำเสื้อผ้ากันหมดแล้วนะคะเราไปดูในส่วนของเครื่องแต่งกายกันเลยค่ะครูตาชอบอันไหนคะ
เสื้อผ้ากัน ใช่ค่ะ
เดี๋ยวให้ครูตาหยิบก่อนได้เลยค่ะ
ถ้าเครื่องแต่งกายนะคะสิ่งที่ครูตาชอบเลยเห็นแล้วสะดุดนิดนึงเลยครูตาชอบกระเป๋าค่ะ กระเป๋าใบนี้
กระเป๋าใบนี้นะคะ
น่ารักจังเลยค่ะแล้วเวลาที่ครูตาสวมใส่ก็จะใช้ใส่กับ
ใส่แบบไหนคะครูตาคะ
สะพายนะคะไปกับ
สะพายก็ได้นะคะ
ชุดของเราพร้อมที่จะไปเที่ยวแล้วค่ะเด็กๆ
ครูแอร์นะคะ เป็นคนที่ ร้อนนะคะ ขี้ร้อนแสดงว่าครูแอร์เนี่ยจะเวลาจะไปไหนนะคะ ครูแอร์ก็จะต้องสวมอะไรคะ
อ๋อสวมหมวกนั่นเองค่ะ
สวมหมวกนั่นเองนะคะ ต่อไปเครื่องแต่งกายมีอะไรอีก
อุ้ยคุณตาเห็นเจ้าดาวดวงนี้ สวยจังเลยค่ะ นะคะ ดาวตรงนี้ก็คือกิ๊บติดผมนั่นเองนะคะ เวลาที่ผมปกนะคะ หรือว่าเวลาที่คุณตาจะไปเที่ยวห้างนะคะ หรือว่าไปเที่ยวตลาด คุณตาก็จะใส่กิ๊บเนี่ยติดไปที่ผมเลยค่ะครูแอร์
เพื่อให้เกิดความสวยงามใช่ไหมคะครูตาคะ
ใช่ค่ะ
และยังไม่หมดนะคะก็คืออันนี้นะคะคือที่คาดผมนั่นเองนะคะแบบที่ครูแอร์ถือ อันนี้จะแข็งๆนิดนึงนะคะครูตา
อ๋อจะเป็นพลาสติกค่ะ
แล้วก็ส่วนอันนี้จะเป็นผ้านะคะซึ่งเวลาเราใช้เนี่ยเราก็จะคาดไปที่ผมของเรานั่นเองค่ะ
ค่ะทีนี้เด็กๆก็ได้ทราบทั้ง เสื้อผ้าแล้วก็เครื่องแต่งกายไปแล้วนะคะครูแอร์
แล้วก็เครื่องแต่งกาย ค่ะต่อไปนะคะเราไปทำกิจกรรมกันต่อเลยค่ะ